สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะแม่เพนมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ห้า ของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด นะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเนาะฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะของหมอดูเลขเด็ด แล้วก็ของแม่ลิ้วพารวยนั่นเองนะคะ หลังจากที่แม่เพ็ญได้นำเสนอของสี่เซียนและอีกหลายๆสำนักให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องไปหมดแล้วนะคะบ่ว่าจะเป็นลาวหรือว่าฮานอยวันนี้เนาะก็ให้เลื่อนลงไปดูข้างล่างเด้อจ้ะเนาะเพราะว่าแม่เพ็ญมื้อนี้ลงคลิปไปสี่คลิปแล้วนะคะ อาจจะคลิปอื่นๆลงไปทับถมนะคะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเดือนเบิงของวันที่ ยี่สิบแปด วันนี้นะคะเนาะแม่เพ็ญของสี่เซียนเนาะลาวคักๆแม่เพ็ญได้ลงเป็นคลิปแรกของวันนี้ให้เด้อจ้าเนาะมี เอฟ ซี ถามมาอยู่ว่า คือบ่เห็นเลขลาวพัฒนาของสี่เซียนแม่เพ็ญลงให้ไปแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเอ่อคลิปคลิปลาวคักๆของสี่เซียนเนาะเป็นคลิปแรกของวันนี้นั่นเองนะคะ เอฟ ซี เลื่อนลงไปเบิ่งเด้อเนาะอ่ะแต่ว่าคลิปนี้สำคัญที่สุดก็จะเป็นแนวทางทั้งฮานอยและลาวพัฒนานะคะของหมอดูเลขเด็ดแล้วก็ของแม่ริ้วพารวย ส่วนอ่ารัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยของหมอดูเลขเด็ดเนาะพ่อเพิ่นว่าจะส่งให้วันศุกร์วันใดล่ะวันศุกร์ค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้วันหยังแม่เพ็ญว่ามื้อนี้ตัววันศุกร์เนาะเพิ่นลืมบ่เพิ่นลืมมื้อบ่เนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะโทรถามเพิ่นอีกเทื่อนึงนะคะเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นบอกแม่เพ็ญว่ามื้ออื่นเดี๋ยวจะส่งให้แต่ว่ามื้อเมื่อกี้แม่เพ็ญโทรหาขอแนวทางฮานอยลาวเพิ่นว่าจะส่งให้วันศุกร์มื้อใดละวันศุกร์ค่ะ เอฟ ซี ก็มื้อนี้ตัวเนาะวันศุกร์เนาะเพิ่นอาจจะลืมบ่เนาะลืมมื้อลืมวันคือเพคือแม่เพ็ญนี่แหละเนาะอ่ะแต่ว่าจังใดก็เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของฮานอยและลาววันนี้กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวรัฐบาลไทยค่อยว่ากันเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยนะคะ ผลฮานอยของหมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนี้เนาะนี่ค่ะฮานอยพิเศษบนออกหนึ่งออกหนึ่งออกสองหนึ่งห้านะคะ บนล่างออกหกสี่ฮานอยปกติบนออกเก้าหกศูนย์ล่างออกสองห้าและฮานอย วี ไอ พี บนออกศูนย์ศูนย์หกล่างออกสี่หกของหมอดูเลขเด็ดให้มาวิ่งลูดสี่กับห้านะคะสี่ก็มาห้าก็มาแต่ว่าจับคู่ให้เข้านะคะสี่หกและหกสี่มาสองฮานอยนั่นเองเนาะสี่หกมาตรงๆล่างของนอย วี ไอ พี และหกสี่มาตัวกลับบนของนอย วี เอ่อของนอยพิเศษนั่นเองล่างเนาะล่างเหมือนกันหมดเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี เว้าผิดค่ะ ล่างทั้งสองฮานอยนะคะ ส่วนแม่เลี้ยวนะคะ เมื่อวานนี้แม่เลี้ยวทำผลงานออกมาได้ทั้งสามฮานอยเลยค่ะ แตกสามฮานอยเนาะนี่ค่ะ หกสี่สี่หกมาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี หกศูนย์ศูนย์หก หกศูนย์ศูนย์หกมาฮานอยปกติกับฮานอย
แม่ไปล้างขี้ให้คำหน่อย
วี ไอ พี โอ้ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ทำงานก่อนนะคะ โอเคนะคะ รอแม่อยู่ข้างนอกนะ <laughs> มาแต่ใส่แม่ล้างขี้ให้หน่อยมาสั่นค่ะ เอฟ ซี ตายแล้วแม่ทำงานอยู่ค่ะ รอก่อนนะคะ
อืมแม่ตีตีมา
ค่ะใจดีอยู่ค่ะ อ่ะแม่ทำงานก่อนนะคะ
ทำไมนั่งรอนะ
ค่ะคำแพงนั่งรอเลยค่ะ <laughs> คำแพงแกงส้มเนาะ อ่ะพ่อก็เฮ็ดงานแม่ก็เฮ็ดงานลูกก็บ่มีบ่ได้ยังบ่ได้อาบน้ำให้อยู่ค่ะ เอฟ ซี เที่ยงแล้วเนาะโอ้ย เขาก็กินป้อนป้อนเขาก็บ่กินข้าวค่ะคำแพง อ่ะเฮามาเอาตัวเลขแนวทาง
เราเคยกินตามมาว่า
ฮานอยวัน คำแพงจะกินแต่มาม่ากินมาม่าเยอะไม่ดีนะลูกนะ อันนี้นะ
แต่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 คุณหมอเขาว่าเหรอ
จ้าเดี๋ยวคุณหมอก็ว่า
แต่คืนนี้
อ่ะอย่าเว้าอย่าเว้านะแม่แม่จะเฮ็ดงานก่อน
แต่แต่คืนนี้ แม่ต้องมาม่าให้กับแม่แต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 ่คุณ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 หมอก็ว่าหรอก
ค่ะค่ะขอโทษค่ะ อ่ะมาเอาตัวเลขแนวทางของหมอดูเลขเด็ดนะคะ วันที่ยี่สิบแปดวิ่งลูดบนล่างสี่กับห้านะคะ จับคู่มีสี่เจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด เออห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นแนวทางฮานอยของหมอดูเลขเด็ดนะคะ คำเพงอย่าเดินไปเดินมาลูกมันจะบัง อันนั้นแม่ บังแสงไฟแม่ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานของหมอดูเลขเด็ดเข้านะคะ วิ่งลูดมาทั้งสองตัวจับคู่เข้าให้สองฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษกับ วี ไอ พี เนาะวันนี้พ่อก็ให้วิ่งลูดมาที่สี่กับห้าเหมือนกันเลยเนาะ วันนี้ก็สี่กับห้าเหมือนเดิม สี่เจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม และห้าสี่นะคะ อ่ะมาเอาของแม่ลิ้วต่อเอาเตยเตยแม่ลิ้ววันนี้วิ่งลูดเจ็ดกับเก้านะคะ วันนี้มีชุดสามตัวบนมาฝากด้วยก็คือ สามเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดเก้า แล้วก็สามเก้าห้า ชุดสองตัวเน้นไปที่ เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าห้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็ชุดรองมี เก้าหก เก้าสาม เก้าหนึ่ง และ เก้าศูนย์ นั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อวานแม่ลิ้วทำผลงานออกมาได้สวยงามมากนะคะ แตกทั้งสามฮานอยเลยเนาะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี เด้งบนล่างนะคะ เอฟ ซี เนาะ ปกติพิเศษ วี ไอ พี เด้งบนล่างเนาะ ค่ะ วันนี้แม่ให้วิ่งรูดเจ็ดกับเก้า มีชุดสามตัวมาฝากด้วยค่ะ ก็คือ สามเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดเก้า สามเก้าห้า เนาะ ชุดสองตัวเน้นไปที่ เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าห้า เจ็ ศูนย์ แล้วก็ ชุดรองก็มี เก้าหก เก้าสาม เก้าหนึ่ง และ เก้าศูนย์ ค่ะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาของหมอดูเลขเด็ดแล้วก็ของแม่ริ้วนะคะแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบแปด นะคะแคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวจะพาไปตามฮานอยเออไปตามลาวพัฒนานะคะ
เยอะเลยแม่
ค่ะ
แม่ลูกโป่งเยอะเลย แม่ใจดีไหมอ่ะ ไม่มีใครรักคำแพงเลยนะ
ก็อย่าดื้อสิดื้อแม่ก็ไม่รักตัวลูก คำแพงก็พูดพูดเป็นอยู่ไม่ใช่หรอบอกว่าถ้าคำแพงดื้อแม่กับพ่อก็ไม่รัก ถ้าคำแพงไม่ดื้อ พ่อกับแม่ก็รักไงคำแพงก็ว่าอยู่คำแพงก็อย่าดื้อตัว อ่ะแคปหน้าจอได้หรือยังคะ มามันผลลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะคะของแม่ลิ้วเนาะ เข้านะคะ ตัวชุดวินเข้าเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอกเขานะคะสองหกเนาะค่ะ เอฟ ซี มาบนเนาะ นี่ค่ะของแม่ลิ้ววิ่งรูดมาหก บนหกล่างนะคะแต่ว่าในชุดวินเข้าแค่บนเนาะ ส่วนของหมอดูเลขเด็ดสี่ตัวเดียวบอมานะคะลุดค่ะงวดที่แล้วเนาะ อ่ะ กลับมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ ยี่สิบแปด กันเลยค่ะลาวพัฒนาวันนี้แม่ลิ้วพารวย ให้วิ่งลูดบนล่างสามกับเก้านะคะสามกับเก้าเนาะ ชุดวินมีสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะชุดเน้นสองตัวมีสาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด ห้า สองแล้วก็ชุดรองมีแปด เก้า แปด ห้า แปด หก สาม แปดกับสาม เก้าค่ะ ส่วนงวดที่แล้วชุดวินมาน้ำกันนะคะ เอฟ ซี มาบนเนาะส่วนตัววิ่งตัวรูดหกมาบนล่างนะคะ วันนี้แม่ให้วิ่งรูดบนล่างให้มาสามกับเก้าชุดวินมีสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชุดเน้นสองตัวสาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ดและ อ่าห้า สองเนาะห้า เจ็ด ห้า สอง ชุดเน้นนะคะส่วนชุดรองมีแปด เก้า แปด ห้า แปด หก สาม แปดกับสาม เก้าค่ะ
แม่ต้องชุบแล้ว แม่ต้อง
อ่ะมาเอาของหมอดูเลขเด็ดค่ะ
แล้ว
ลาววันนี้หมอดูเลขเด็ดให้มาเจ็ดเม็ดเดียวนะคะ
แม่ชุบ
เจ็ดเม็ดเดียวจับคู่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองกับเจ็ดสามมีสามคู่ค่ะ
เชื่อแล้ว เชื่อ
ส่วนลาวงวดที่แล้วของหมอดูเลขเด็ดนะคะ ให้มาสี่ตัวเดียวบอมานะคะสี่บนล่างบอมาค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดเจ็ดตัวเดียวค่ะ มีคำเพงลูกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองและเจ็ดสามนั่นเองค่ะเนาะอ่ะแคปหน้าจอค่ะ เอฟ ซี จ้า
อื
คำแพงเริ่มป่วนแล้ว
ม
แคปหน้าจอเด้อค่ะเนาะคำแพงเริ่มป่วนแล้วมาวันนี้ได้ครบจบทุกสำนักนะคะบ่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าลาวพัฒนานะคะ จบแล้วกับคลิปของหมอดูเลขเด็ดแล้วก็แม่ริ้วพารวยนะคะ เดี๋ยวว่าถ้าว่าแม่เพ่นจะโทรถามเพิ่นว่าเพิ่นจะให้วันศุกร์ก็ก็จะเป็นมื้อนี้เนาะแม่เพ่นก็ลืมถามว่ามื้อนี้เด้พอวันศุกร์ก็บ่เว้าเด้แม่เพ่นก็ได้โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่เพ่นตามให้นะคะสำหรับรัฐบาลไทยของหมอดูเลขเด็ดนะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดอะไรล่ะคำแพงมาอ่ะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆรวยๆปังๆขอให้หมอดูเลขเด็ดและแม่ริ้วและ เอฟ ซี ทางช่องจงมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ